ครับต่อไปก็ จะเข้าพิธีนะครับ สวด อภิธรรม สวดยังไงเด้อครับ
อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มายังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามาทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามาตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธพระองค์นั้น ปาธมัมปิพุทธังสรณังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงความรู้แม้ครั้งที่หนึ่ง ปาธมัมปิธัมมังสรณังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงธรรมแม้ครั้งที่หนึ่ง ปาธมัมปิสังฆังสรณังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงสงฆ์แม้ครั้งที่หนึ่ง ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงความรู้แม้ครั้งที่สองทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงธรรมแม้ครั้งที่สอง ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงสงฆ์แม้ครั้งที่สองตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงความรู้แม้ครั้งที่สามตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามะพวกเราระลึกถึงธรรมแม้ครั้งที่สามตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามะ พวกเราระลึกถึงสงฆ์แม้ครั้งที่สามปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะพวกเราจะไม่ฆ่าสัตว์ อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะ พวกเราจะไม่ลักขโมยกาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะ พวกเราจะไม่ประพฤติผิดสามีภรรยา มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะพวกเราจะไม่โกหกหลอกลวงสุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะ พวกเราจะไม่ดื่มสุราของมึนเมาและยาเสพติด
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ บทที่ต้องศึกษาห้าเหล่านี้ สีเลนะสุขติงยันติ คนทั้งหลายจะถึงสุคติได้ก็เพราะศีล
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทาจะถึงพร้อมด้วยทรัพย์สมบัติได้ก็เพราะศีล
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติ จะถึงความสงบร่มเย็นได้ก็เพราะศีลตัสมาสีลังวิโสทะเย เพราะฉะนั้นบุคคลควรชำระศีลให้หมดจด
สาธุพรหมาจโลกาธิปติสัมปติ การัญชลีสุวลังอยังจาคาสันติทัสสตตุลชักชาติกา เทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง